การเดินเพียง 5,000 ก้าวอาจเป็นตัวช่วยในการต่อสู้กับโรคอัลไซเมอร์ แต่ทำไม วารสาร Nature Medicine ได้เผยแพร่ผลการศึกษาที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเดินและโรคอัลไซเมอร์ โดยคณะนักวิจัยจากออสเตรเลียและนานาชาติพบว่าการเดินวันละ 5000 ถึง 7509 อาจช่วยชะลอกระบวนการเสื่อมสมองที่เกี่ยวข้องกับโรคอัลไซเมอร์ ในการศึกษานี้คณะนักวิจัยติดตามกลุ่มผู้สูงอายุ 59 ปี ที่มีสุขภาพสมองปกติจำนวน 294 คน เป็นระยะเวลานานถึง 14 ปี เพื่อวัดจำนวนก้าวเดินการทำงานของสมอง และการสะสมโปรตีนในสมองที่เกี่ยวข้องกับโรคอัลไซเมอร์ และนี่คือสิ่งที่พบว่า การเพิ่มกิจกรรมทางกายภาพอาจช่วยชะลอการเสื่อมสมอง ซึ่งเชื่อมโยงกับการลดการสะสมของโปรตีนในสมองที่เกี่ยวข้องกับโรคอัลไซเมอร์ ผู้ที่มีอาการแรกแม้ของโรคอัลไซเมอร์อาจชะลอการเสื่อมด้วยการออกกำลังกายเบาๆทุกวัน แต่ที่น่าสนใจคือ ผู้ที่เดินมากกว่า 5,000 ก้าวต่อวันมีแนวโน้มที่จะมีความจำและการคิดที่เสื่อมช้าลงน้อยกว่า ซึ่งเชื่อมโยงกับการลดการสะสมของโปรตีนเทา ทาว ที่เกี่ยวข้องกับโรคอัลไซเมอร์ คณะนักวิจัยยืนยันว่าการเดิน 5001-7 509 ต่อวัน หรือแม้แต่การออกกำลังกายเบาๆ เช่นเดิน 3000-5009 ต่อวันยังช่วยลดการสะสมของโปรตีนเทาและชะลอกระบวนการเสื่อมสมองได้อย่างชัดเจน ผลการศึกษานี้แนะนำว่าการทำกิจกรรมทางกายภาพที่เหมาะสมอาจเป็นแรงกระตุ้นสำหรับผู้สูงอายุให้ออกกำลังกายมากขึ้น พร้อมกับการใช้เทคโนโลยีดิจิตอลเช่นสมาร์ทวอทช์หรือนาฬิกาข้อมืออัจฉริยะเพื่อติดตามและสนับสนุนการออกกำลังกาย การศึกษานี้เป็นผลงานของคณะนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเมลเบิร์นของออสเตรเลีย ร่วมกับมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดของสหรัฐอเมริกา และมหาวิทยาลัยโตรอนโตของแคนาดา